ระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
อยากกลับบ้านยัง
อยากสิ
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ
แน่นอนบ้านไงก็บ้านเรา
แม่กินข้าวได้เยอะไหม
ก็อิ่มแล้วนะ
วันนี้กินอะไรวันนี้กินกินขนมครกได้หลายได้หลายคู่เลยนะเกือบหมดเลยนะวันนี้ หืม
นะ
กินขนมครกได้หลายคู่เลยนะ
อืม
อืม เก่งแล้วแม่ฉันเก่งแล้วโอ้ยขนมครกหล่นอยู่นี่ว้าย ทำขนมครกหล่นทำไมล่ะ
อ้าวหล่นเลยไม่ได้ตั้งใจ
เหรอ ผลไม้ มะยมชิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่คนอยากกินกันนะ
ใช่สิ
เพราะมันเพราะมันอร่อยใช่ไหม
แน่นอนมัน
แต่แม่ได้กินถึงสองครั้งแล้วนะ
มันเปรี้ยวๆเค็มๆดี
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้าวเหนียวมะม่วงให้กินเอาเปล่าวะ
โอ้
ชอบไหมข้าวเหนียวมะม่วง
ชอบเลย
ข้าวเหนียวมะม่วงเอาเอามะม่วงเปรี้ยวนะกินกับข้าวเหนียวนะเอาเอาเอามะม่วงดิบอ่ะกินป่ะ
ไม่เอาหรอกบ้าเลย
ทำไม <laughs> เออ
แม่รู้ลูกพูดเล่น
<laughs> เดี๋ยวเอาทุเรียนให้กินเอาไหมอ่ะ
เอาทุเรียน
ชอบเหรอ
ชอบสิ
กินทุเรียนกับอะไรดีล่ะหืม ข้าวเหนียวเหรอ หรือว่ากินเปล่าๆ กินเปล่าๆแล้วกันนะ
เออตามใจลูก ให้ใส่
อ้าวต้องตามใจแม่ดิแม่อยากกินอะไรบอกมาสิ
อะไรอย่างที่พูดแน่
อย่างที่พูดพูดอ๋องั้นก็กินมะม่วงเปรี้ยวกับข้าวเหนียวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกตายหาย
<laughs>
อย่าการบันทึกปุ่มสลับเป็นกล้องหลังปุ่มอย่าการบันทึกปุ่ม
อ่ะแม่พูดสิพูดสิพูดอะไรก็ได้พูดเลย
รู้ว่าไง
พูดเลยอยากพูดอะไรพูด พูดสิ
แม่คิดถึงลูกจังเลย
อยากกลับบ้านหรือยัง
อยากจะ
อยากไปไหน
อยากกลับบ้าน
อยากกลับวันไหน
อยากกลับพรุ่งนี้
ไม่ได้เลยพรุ่งนี้ไม่ได้ต้องกลับวันจันทร์
เออ
แผลแผลคุณแม่ใกล้หายหมดแล้วนี่ ใช่ไหม
นะ
แผลใกล้หายแล้วนี่ แผลหายยัง แผลหายยัง
หายแล้ว
ไหนดูหน้าที่หน้าตาหน้าตาเป็นยังไงฮะ หน้าตาแม่ฉันเป็นยังไงเนี่ย พักผ่อนให้สบายนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามักกะโรนีกับผลไม้มาให้นะ
จ้ะ จะไปไหน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแวะมาใหม่นะ
อ้าวจะไปแล้วเหรอ
จะกลับบ้านแล้ว นะเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะมาใหม่นะ
จะไปแล้วแป๊บเดียว
นะครับ หืม
อยู่กับแม่แป๊บเดียวไปแล้ว
อืม เดี๋ยวก็มาใหม่
แล้วมามาอีก
พรุ่งนี้ไง พรุ่งนี้นะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะให้คนเอาผลไม้มาให้นะ
เออ
อืมน่ารักจังเลยแม่
ให้เขาเรียกแม่ด้วยนะ ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ไปว่าเขาเฉย
อ๋อให้เขาเรียกแม่ด้วย
ๆใช่สิ
สลับเป็นกล้องหลังปุ่มการบันทึกปุ่ม